สวัสดีครับผมอาจารย์บอลนะฮะวันนี้มาสัมภาษณ์นักเรียนอีกคนเดี๋ยวให้เขาลองแนะนำตัวหน่อยฮะ
สวัสดีครับชื่อปาร์คนะครับตอนนี้ก็เรียนไปทั้งหมด3คอร์สแล้วนะฮะมีคอร์สซ่อมนาฬิกาคอร์สใช่ไหมพี่แล้วก็มี chronograph แล้วก็ตอนนี้มา ขัดตัวเรือนแล้วก็เดี๋ยวจะรอเรียนทำพรายน้ำอีกทีหนึ่งครับ ทั้งหมด
ครับ แล้วก็ตอนนี้จบไป3คอร์สตอนนี้เหลือ2คอร์สเป็น
สอง ตอนนี้กำลังเรียนขัดตัวเรือนพี่พื้นฐาน
พื้นฐานโครโนกราฟ
อ่า
แล้วก็มาขัดตัวเรือน
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ใน ช่วงขัดตัวเรือนอยู่
อยู่ช่วงขัดตัวเรือน
ช่วง modify แล้วก็ที่ผ่านมาได้อะไรไปบ้าง
ถ้าพูดถึงความรู้สึกที่ได้มาเรียนที่นี่นะครับอย่างแรกเลยที่เข้ามาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบแอบกดดันนิดนึงเพราะเราก็ไม่มีพื้นฐานอย่างเงี้ยครับตื่นเต้นเข้ามาแรกๆบอกเลยว่าตื่นเต้นแต่พอเรียนไปเรียนมา มันจะเป็นเหมือนเป็นการเรียนกับพี่กับน้องมากกว่ามันจะมีความเป็นอะไรที่แบบว่าผ่อนคลายนะครับไม่ได้มีความเครียดอะไรเพราะว่าการเรียนอะถ้ามันเครียดคือซ่อมนาฬิกามันเครียดอยู่แล้วใช่ไหมพี่ถ้าในห้องเรียนมันยังเครียดอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบเราทำไม่ได้แต่พอเวลาเจออะไรเงี้ยครับอาจารย์ก็ใจดีพี่บอลก็ใจดีนะฮะตลกเป็นคนตลกเฮฮา มันไม่เครียดแล้วมันก็ทำอะไรได้ง่ายขึ้นการเรียนแบบหัวสมองเราเวลามันเปิดมันจำอะไรได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรเงี้ยถามได้ตลอดเลยแบบไม่ต้องเกรงใจ มันดีดีดีตรงนี้พี่
แล้วตอนนี้เลเวลในการซ่อมนาฬิกาถึงขั้นที่ทำ โครโนกราฟได้
ทำ chronograph ได้พี่
คิดว่าถ้ารับงานเองอะไรอย่างเงี้ยพอไปประกอบอาชีพได้ไหม
พอได้แล้วครับพอได้แต่ถามว่ามั่นใจ100%ยังอาจจะยังเพราะยังเป็นมือใหม่ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ถ้าถามว่ากล้าทำไหมอันนี้กล้ารับแล้วครับ
เราได้ลองโมนาฬิกาของตัวเองนาฬิกา
ใช่นี่ โชว์ก่อนโชว์อันนี้โมเองครับ
ลอง present ดูว่า นาฬิกาเรือนนี้ได้
ก็
concept แรงบันดาลใจมาจากไหน
เอาจริงคือไม่มีแรงบันดาลใจเลยพี่ อันนี้พูดตรงๆไม่มีแรงบันดาลใจเลยครับแต่ว่า เลือกที่ชอบเวลาจะโมนาฬิกาป๊าอยากได้อะไรที่มันเป็นแบบของเราคนเดียวไม่อยากเหมือนชาวบ้านเขา ก็คืออยากได้อะไรก็จริงๆอ่ะให้สีไม่เก่งก็ลองเอามาเทียบตรงนี้แหละครับลองเทียบหยิบขึ้นมาดูอันไหนสวยก็คือแบบเฮ้ยอันนี้ถูกใจเราแล้ว
เป็นความชอบ
ก็โม ใช่อยู่ที่ความชอบแบบล้วนๆเลยครับโมนาฬิกา
ครับ แล้วก็อยากจะฝากถึงอะไรกับ อยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับคนที่ต้องการจะมาเรียนที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับคนที่อยากจะซ่อมนาฬิกาเป็นโมนาฬิกาเป็นนะครับ ลองให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของพี่ๆดูนะฝากว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับได้ทั้งความรู้ ได้ความสนุกนะครับแล้วก็ได้ลองอะไรหลายๆอย่างหลายอย่างมากจริงๆนะฮะต้องลองมาดูด้วยตัวเองแล้วก็อาจารย์ทุกคนเนี่ยมีความรู้ความสามารถดีมากๆนะครับแล้วก็เลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีมีข้าวให้กินด้วย <laughs> ดีๆอันนี้ใครที่อยากลองฮะ OVERWRIST ฮะ ลองมาได้ครับ